สวัสดีครับทุกท่านวันนี้เราจะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับ BYD Dolphin รุ่น ประกอบไทย ปี สองพันยี่สิบห้า รถยนต์ไฟฟ้าที่กำลังเป็นที่สนใจในตลาดขณะนี้มาดูกันว่ารถรุ่นนี้มีอะไรน่าสนใจบ้างเริ่มจากดีไซน์ภายนอก BYD Dolphin มาพร้อมกับรูปลักษณ์ที่ทันสมัย และโฉบเฉี่ยวกระจังหน้าถูกออกแบบ ให้เรียบง่ายแต่โดดเด่นไฟหน้าแบบเลดทรงเพรียวบางช่วยเพิ่มความสปอร์ตและส่องสว่างได้อย่างมีประสิทธิภาพล้ออัลลอยขนาด สิบหก นิ้วเสริมความมั่นใจในการขับขี่ส่วนไฟท้ายแบบเลดรูปทรงสามมิติที่เชื่อมต่อกันด้วยแถบโครเมียมเพิ่มความหรูหรา และเป็นเอกลักษณ์ภายในห้องโดยสาร BYD Dolphin ถูกออกแบบมาให้กว้างขวาง และสะดวกสบายเบาะนั่งหุ้มด้วยหนังสังเคราะห์คุณภาพสูงสามารถปรับไฟฟ้าได้พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันหุ้มหนังช่วยให้การควบคุมระบบต่างๆ เป็นไปอย่างง่ายดายหน้าจอสัมผัส ขนาด สิบสองจุดแปด นิ้ว รองรับระบบ Infotainment ที่เชื่อมต่อกับ Apple CarPlay และ Android Auto ระบบเสียงคุณภาพสูงจาก Dynaudio มอบประสบการณ์การฟังเพลงที่ยอดเยี่ยม นอกจากนี้ยังมีระบบปรับอากาศอัตโนมัติ ที่สามารถปรับอุณหภูมิได้ตามความต้องการ ในด้านสมรรถนะ BYD Dolphin รุ่น Standard Range มาพร้อมกับมอเตอร์ไฟฟ้าแบบ Permanent Magnet Synchronous Motor ให้กำลังสูงสุด เก้าสิบห้า แรงม้าแรงบิดสูงสุด หนึ่งร้อยแปดสิบ นิวตันเมตร อัตราเร่งจาก ศูนย์ถึง หนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงทำได้ใน สิบสองจุดห้า วินาทีความเร็วสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนเบลดแบตเตอรี่ความจุ ห้าสิบจุดสองห้า กิโลวัตต์อาทำให้สามารถวิ่งได้ไกลสุด สี่ร้อยสามสิบห้า กิโลเมตร ต่อการชาร์จ หนึ่ง ครั้งตามมาตรฐาน ดี ซี การชาร์จผ่านไฟ เอ ซี รองรับสูงสุด เจ็ด กิโลวัตต์ ใช้เวลา ศูนย์ถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ภายใน หกจุดสี่ห้า ชั่วโมง ส่วนการชาร์จผ่านไฟ ดี ซี รองรับสูงสุด หกสิบ กิโลวัตต์ ในรูปแบบ Fast Charging ชาร์จจาก สามสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ใช้เวลาเพียง ยี่สิบเก้า นาที สำหรับรุ่น Extended Range ใช้แบตเตอรี่ความจุ หกสิบจุดสี่แปด กิโลวัตต์อให้กำลังสูงสุด สองร้อยสี่ แรงม้าแรงบิดสูงสุด สามร้อยสิบ นิวตันเมตร อัตราเร่งจาก ศูนย์ถึง หนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงทำได้ใน เจ็ด วินาทีวิ่งได้ไกลสุด สี่ร้อยเก้าสิบ กิโลเมตร ต่อการชาร์จ หนึ่ง ครั้งตาม มาตรฐาน เอ็น อี ดี ซี การชาร์จผ่านไฟ เอ ซี รองรับสูงสุด เจ็ด กิโลวัตต์ ใช้เวลา ศูนย์ถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ภายใน เก้า ชั่วโมง ส่วนการชาร์จผ่านไฟ ดี ซี รองรับสูงสุด แปดสิบ กิโลวัตต์ ในรูปแบบ Fast Charging ชาร์จจาก สามสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ใช้เวลาเพียง ยี่สิบเก้า นาที ด้านความปลอดภัย BYD Dolphin มาพร้อมกับระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่ขั้นสูงอัจฉริยะหรือ เอ ดี เอส ที่ครบครัน เช่นระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน เอ ซี ซี ระบบช่วยเบรกอัตโนมัติ เอ อี บี ระบบเตือนเมื่อรถออกนอกเลน แอล ดี ดับเบิลยู และระบบควบคุมรถให้อยู่ในช่องทางเดินรถ เอ เค เอส นอกจากนี้ยังมีถุงลมนิรภัย หก จุด ระบบตรวจวัดแรงดันลมยาง ที พี เอ็ม เอส และกล้องมองภาพรอบทิศทาง สามร้อยหกสิบ องศาเพื่อเพิ่มความมั่นใจในการขับขี่ ในส่วนของราคา BYD Dolphin รุ่นประกอบไทย มีดังนี้รุ่น Standard Range ราคา ห้าแสนหกหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท และรุ่น Extended Range ราคา เจ็ดแสนเก้า พันเก้าร้อย บาท เปิดรับจองสิทธิ์ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา แปดนาฬิกาถึง สามสิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่โชว์รูม BYD ทั่วประเทศ พร้อมส่งมอบรถคันแรก ภายในวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม นอกจากนี้ยังมีแคมเปญดอกเบี้ยพิเศษ หนึ่งจุดเก้าแปดเปอร์เซ็นต์ สำหรับเงินดาวน์ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ผ่อนนาน สี่สิบแปด เดือน พร้อมสิทธิประโยชน์อื่นๆ เช่นการรับประกันตัวรถ แปด ปีหรือ หนึ่งแสนหกหมื่น กิโลเมตร การรับประกันแบตเตอรี่ แปด ปีหรือ หนึ่งแสนหกหมื่น กิโลเมตร บริการช่วยเหลือฉุกเฉินตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แปด ปี และอุปกรณ์เสริมต่างๆ เมื่อเปรียบเทียบกับรถยนต์ไฟฟ้ารุ่นอื่นๆ ในตลาด BYD Dolphin ถือเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจด้วยราคาที่เข้าถึงได้สมรรถนะที่เพียงพอต่อการใช้งานในชีวิตประจำวัน และระบบความปลอดภัยที่ครบครันหากคุณกำลังมองหารถยนต์ไฟฟ้าที่คุ้มค่าและตอบโจทย์การใช้งาน BYD Dolphin รุ่นประกอบไทยปี สองพันยี่สิบห้า น่าจะเป็นตัวเลือกที่ไม่ควรมองข้ามขอบคุณที่รับชม และติดตามข้อมูลเกี่ยวกับ BYD Dolphin รุ่นประกอบไทยปี สองพันยี่สิบห้า หากคุณมีคำถาม หรือความคิดเห็นเพิ่มเติมอย่าลังเลที่จะแชร์กับเราแล้วพบกันใหม่ ในโอกาสหน้าสวัสดีครับ